บางจะบางคืออะไรอะบาง
บางแปลว่า little
เนาะ นิดหน่อยนิดหน่อย
little เออ
อะไรบ้างอันนี้นิดหน่อยเหรอ
นิดหน่อยเออ
ก็กำลังไป huahin แล้วครับแล้วก็แวะ ร้านกาแฟเพื่อนใส่นะครับ ไม่เห็นเลยชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่อว่า Le Ceres Cafe ค่ะ
เลมอนนะโอ้โหนี่ เฮ้ย ปลูกดีนะที่เนี่ยโอ้สวยนะ ว้าว เอามาดูสิมีคนอยู่ ต้นไม้เยอะสวยนะ คล้ายๆกันก็ฟาร์มเลยนะมีต้นไม้เยอะนะ แล้วสไตล์แบบยุโรปเลยนะฮะ โอ้ยข้างในไปดูสิสวยนะ ฮะ แบบโอ้โห ฮะ ต้นไม้ สวยจริงเนี่ย เห็นจากข้างนอก ฮะ
ร้านเพื่อนเปิดมานานแล้วแต่ไม่เคยมาเลย
เหรอเพื่อน อ๋อสวยนะร้านเพื่อน
หลายปีมากแล้วอะเอาจริงๆแต่ก่อนโควิดอีกอะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ดังดังช่วงแรกบูมมากคนลงคอนเทนต์เยอะ
อ๋อ เออเออน่าจะแบบนั้นได้นะ
เออแต่ว่าไม่ได้มาอะไรเงี้ยไม่มาที่นี่เลยก็เลยเอาโอเควันนี้มาละจนเขามาร้านเราอะ
อืม เออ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 
ก็เลยแล้วก็ยังไม่ได้มาอีกนะจนมาปีเนี้ยผ่านไปปีหนึ่งถึงจะมา
เออ เหรออ๋อเหมือนกัน
แต่เขาไม่อยู่นะคะก็ไปทำธุระอยู่เป็นสไตล์แบบฝรั่งเนาะอิตาเลียนอิตาเลียนแบบ
อ๋อ สไตล์ฝรั่งยุโรปสวยดีเออ
เอออิตาเลียนอะ
เวลาเวไป
แฟน
huahin แล้วก็เวที่นี่ได้เลยนะพอดีนะใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่ทางผ่านอะ
ทางผ่านเลยดีจริงๆน่ารักถ่ายรูปได้เยอะนะครับที่เนี่ย
ชาม แบบไม่ต้องตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
สวยจริงๆทำไว้แบบดูแลแบบนู่นนี่เนี่ยสังเกตดูนะครับทุกอย่างนี่แบบ
แล้วเขา
เขาดูแลดีนะครับเนี่ย ต้นไม้เนี่ย ไม่ดูนี่ก็ถมุมถ่ายรูปได้ นะครับ อ่า สวยอ่ะ สั่งเรื่องอ่ะ
อเมริกาโน่ Midnight Paris นี่เป็นยังไง
เอออัน นี้น่ากินนะ
อันไหนคะอันนี้เลยอันนี้
Midnight in Paris เออ
อันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้จะเป็นกาแฟลาเต้อะค่ะ แต่ว่าจะเข้มกว่าลาเต้ปกติ
เออเอานั่น
เข้มกว่าปกตินะได้ใช่ปะหรือจะเอา
อืม ได้
dirty
แต่ที่ไม่เอา
แล้วมีลิ้นจี่โซดาเอสเปรสโซ่ใช่ไหม
ไม่เอานั่นแหละเมื่อกี้
อ่าโซรยออะค่ะ Midnight Paris
โอ้
เอาแค่นี้เนาะ
เออ นะ
นี่มาจากกรุงเทพเลยนะคะ บินมาตรงเนี้ย
อืมโอเค โอ้
คุณแดนะคะคุณแดจะคุณท่านจะนั่งโต๊ะไหนดีคะเดี๋ยวดิฉันเสิร์ฟ
เออ
จากซื้อให้แล้วต้องเสิร์ฟมาให้ด้วยนะคะ
เออ
ขาดป้อนใช่ไหมคะ อีกไม่นานก็จะไม่มีมือแล้วนะคะ
เออ เออ
เชิญนะคะแกะซ้อนให้ด้วยนะคะเชิญค่ะเรียนเชิญคุณท่านเลย นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้อร่อยนะอืม
อืม อืม
โอเคอร่อยอืม
กำลังดีไม่หวานมาก
อืมใช่เดี๋ยวพักผ่อนนิดนึงขับรถมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าก็เลยพักนิดนึงก่อนแล้วก็จะ
หัวหินหัวหิน
ไปต่อ huahin หัวหินไม่ได้ไปมานานแล้วครับเกือบผมว่า2
ไหนลองพูดดิ
ปี3 ปีแล้ว
โอ้
เคยไปตีกอล์ฟ
ยังมาบ่อยกว่าทรายทรายแม่ง
ฮะไปล่าสุดเมื่อไหร่
ทรายเกิ น 5-6 ปีแล้วก่อนโควิดอ่ะ
huahin
พูดคำหนึ่งมาที่นี่ต้องพูดคำหนึ่ง
ว่า
huahin
huahin
เป็นถิ่นมีหอย
เป็นถิ่น หอย ฮะ
huahin
huahin
เป็นถิ่น
เป็นถิ่น
มีหอย
มีหอย
อ่ะพูดคำเดียวยาวๆเอ้ย
หัวหินเป็นถิ่นหูหอยเอ้ย huahin เป็นถิ่น huahin เป็นถิ่นมีหอย ทำไมอ่ะ คือ huahin เป็นถิ่นมีอ๋อที่มีที่ huahin มีหอยใช่ไหม
อ่าเน่มาใจโอโอ
ฮะ ทำไมให้พูดทำไมอ่ะ
้ เขาพูดกันเฉยๆอืม
เอ๊ะ เหรอแต่ว่าคือผมมันเมื่อ4 ปีที่แล้วมา5 ปีที่แล้วมาเพิ่งมาประมาณ3 ปีที่แล้วถนนมันแย่เหมือนเดิมเลย มาถนนส้มนู่นนี่นั่นรถติดอู้ วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เป็นอย่างนี้เลย ที่นี่แบบ เมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้
ขี้บ่น ขี้บ่นเหมือนเดิมบ่นตลอดทางบ่น
เออขี้บนจริง ตอนแรกผมว่าจะไปพัทยาแต่ว่าเขาว่าจะไป huahin ก็เลยมาที่นี่ไง เออ
เอาดีกว่าไงก็เปลี่ยนบ้าง
ทำไมอ่ะ
สงบกว่า
สร้างอก
เออสงบความหมายถึงคนน้อยไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวาย เออแต่รู้สึกว่า
อ๋อ พักผ่อนสงบกว่าเออใช่
สงบกว่าเออสงบกว่า
ดูโรงแรม The Standard สวยนะคะ นี่ The Standard นะครับโรงแรมที่อาจจะเปิดใหม่ไม่ได้นานนะครับที่ห้วย เดี๋ยวแม่เข้ามาแล้วมันต้นไม้สวยนะแล้วก็ reception นี่นะครับ แล้วก็ทางเข้านี่เลยไป ที่นี่มันโรงแรมที่มีต้นไม้อยู่แล้วก็มีสีสีนะสีเหลืองอะไรเงี้ย โอ้ต้นไม้ใหญ่ดีอ่ะ สวยนะครับ อืม กำลังจะไป ว่ายน้ำนะครับ อันนี้เป็นเสียงนกจริงเหรอหรือเปิดลำโพงงงเสียงอะไรเนี่ย
นกปลอม
นกปลอมใช่ปะ ไม่จริงน้องคิดว่า
เปิดลำโพง
เปิดลำโพงเนาะ ถ้ามี เสียงเสือนี่ปลอมแน่
จีนอยู่ในป่า
ฮะ
ผมก็มั่นใจ
สระว่ายน้ำเล็กนะน่าจะ
ก็บอกให้อยู่วิลล่าก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
วิลล่าที่นี่ก็ไม่
นี่ไงมีสองสระว่ายน้ำนะ
ไปดูสินะ ว่าที่นี่ก็ห้องอาหารเช้า
อย่าไปรีวิวโดนเขาล่ะ ขายนะ เออไม่นะ
ตอนนี้เราสระว่ายน้ำมันสักพักหนึ่งแล้ว ก็ไม่ได้ ว่ายกันนะแค่เล่นน้ำเฉยๆครับเล่นน้ำนิดนึงแล้วก็เดิน ทะเล ที่ huahin นี่มีหมานะ
ม้า
หมา
ทางไป
ให้มัน
เท่าไหร่คะ
20 นาทีน้ำไปอ่ะพี่
ได้นะ
นะ
นั่งเล่นกัน
หมานี่อายุเท่าไหร่ครับ10 ปีเหรอ ผมไม่กล้าจับเลยอ่ะ เนี่ยกลัว
ออกเล่นหน่อย
ไม่กล้าเลย เคยนั่งไหมอาไซ
เค
เคยเหรอ
ยขี่เลยแหละ
คนเดียวเหรอ
ไม่ เคยฝึกวนประมาณ 2-3 รอบอะ
เอ้า แล้วพี่เขาแค่ลากไปเฉยๆใช่ไหม
ไม่ตอนนั้นไปฝึกที่สนามม้า
เอ้า ขี่คนเดียวเหรอ โอ้โหโมโมโม ขี่คนเดียวเหรอ
นี่นะคะ โลกอยู่ค่ะ ว้าว จะถนัดไหมเนี่ย อ๋อ ลองไหม ลองไหม เหยียบน้ำได้ใช่ไหมคะ โอ้ ลองไหม
ฮะ
มาลองไหม
โอเคกลับลง
ไปที่เดิมนะไปที่เดิม
ลำนะเดี๋ยวกลับจบ
ขึ้นตรงไหนได้คะ ถ้าเขาขึ้นตรงไหน ไปที่เดิมไหมคะ
ถ่ายวิดีโอเหนื่อย ตามไปเดินไป สวยนะ สวยเลยนะครับที่เนี่ย ตอนแรกบอกว่าชวน ขี่ช้างแต่ว่า ช้างมันต้องจี้ตรงเนี้ยก็เลยเขาว่ามันเจ็บก็เลยไม่เอาแต่ว่านี่ก็นั่งนะ <laughs> ที่ huahin ก็จริงๆแล้ว คนเกาหลีก็มาไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับพัทยาเนี่ยครับเพราะว่า บางที่คนเกาหลีมานะครับ3 วัน 4 วันนี่ก็ถ้าไกลจากสนามบินก็ ไม่เคยมาเท่าไหร่รู้สึกว่าก็ไกล เหมือนเพราะว่าเที่ยวเหมือนสั้นแต่ว่าถ้าฝรั่งอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะได้พักร้อนจากบริษัทก็ยาวใช่ไหมครับเป็นเดือนอะไรเงี้ยก็เขาก็จะไป huahin ด้วยอาจจะไปเกาะช้างเกาะเสม็ดเยอะอยู่นะนี่ก็ที่ใส่บอกว่ามันสังอบเงียบแต่ว่าคนเกาหลีก็มาเที่ยวแบบ มันเที่ยวมันสั้นก็เลยเขาก็มีวางแผนมันทั้งวันเลยนะครับทั้งวันเลย ฮะ ไม่เคยพักเลยนะครับเที่ยวเต็มที่เลยก็กลับ <laughs> ประมาณนั้นครับ จากอีสาน
ไม่เห็นข้างหน้า
ชีวิตครั้งแรกแล้วครับชีวิตครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อ๋อ
โอ้ยรู้สึกเป็นอย่างนี้
ระวังคนอ่ะให้เลยหน้าคนไปอีกขวาดิขวาอีก
นะดูสิ
หายังอ๋อใช่ ขุดดินอยู่
เข้าไปขุดดิน
ขุดดิน
ขุดดินเข้าไปแล้ว
เราช่วย
เพื่อ
อย่าโดนดินหินซัด อย่างเงี้ยโดนเหยียบนะไม่เอา
เดี๋ยวเอาไว้ดิ เล่นน้ำนิดนึงขี่ม้านิดนึง ประมาณสักชั่วโมงกว่าก็กลับแล้วครับเหนื่อยแก่แล้ว
จะเอาโต๊ะเล็กข้างในหรือว่านั่งนอก
อะไรก็ได้ครับ สบายโต๊ะเล็ก โอมาโอมาโอมา สั่งเลยนะ สั่งหน่อยนะ อยู่กรุงเทพก็ซีฟู้ดไม่เคยกินนะแต่ว่า huahin มาที่ทะเลก็เลยกินซีฟู้ดบ้างนะครับ ปกติใส่ปกติไม่เคยกินซีฟู้ดเท่าไหร่ อะไรก็ได้เลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้นะ กับคน อันนี้ยังนึ่งนะคะ จาก สามสี่อย่างนะ
สามสี่อย่างโอเค
อันนี้ด้วยไหมน่ากินอ่ะ
เหรออยากกินก็สั่งเลย
หมูกะปิหวานเผ็ดน้อยได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้จะไม่เผ็ดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็
ร้านชื่อแสงไทย
อ่า
ก็จะเป็นเหมือนแบบระเบียงออกไป
อ่า
เป็นแบบ outdoor เลย
เออ
กินมีห้องแอร์นิดหน่อย
อืม
ปกติจะกินตรงนั้นแล้วก็จะมีอยู่แบบเลยเขาตะเกียบเข้าไปก็จะมีเป็นร้านอาหาร ทะเลเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าหลังๆอ่ะแล้วก็มีบ้านอิสระที่ว่าเป็นริมทะเล
เออ
แต่ว่า อันนี้ก็ง่าย
อ่า
มากินอันนี้ก็อร่อย
อ๋อ
อันนี้มันเรากินบ่อยแล้วไงอันนี้นานๆทีกินที
อ๋อแต่ว่าคือว่าที่นี่ร้านอร่อยใช่ไหมก็เลยคนมาเยอะ
เพื่อนแนะนำ
ก็ถ้าสำหรับผมก็แบบถ้าเสือก็แถวมันที่ทะเลมากกว่าไหม
อ๋อ
ถ้ามาเที่ยวก็แบบอยู่ทะเลอะไรเงี้ยหรือจะ บุฟเฟ่ซีฟู้ดโรงแรมอะไรก็ไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่ก็น่าจะผมคิดว่าคน local คนอยู่ที่นี่มาที่นี่มากกว่าหรือเปล่าคนรู้จัก
ไม่ไม่แปลว่าเขาอ่านรีวิวแหละ
อ๋ออ่านรีวิวเยอะ
อืมถ้าอาหารอร่อยก็มากัน คือไม่เขาไม่ได้เอาบรรยากาศอะว่าเหมือนว่าโอเคที่นี่มันดูสะอาดสะอ้านเนาะที่นั่งก็ดูโล่งๆไม่ได้แบบเบียดกันมาก
อืมอืม อ๋อ
แล้วอาหารอร่อยใส่ว่าโอเคแหละ
อ๋อ
อืม
จับปูเหรอ เชิญเลยครับ เอ ว้า
อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
แต่จริงๆมันต้องติดเป็นขาปูมาเลยไงติดกันเชียงเป็นแบบทั้งขามาแล้วจิ้มจิ้มแล้วอ๋ออร่อยได้
เออ
feel ได้ feel กว่า อันนี้เขาทำมาให้แล้ว
เออต้มยำกุ้งเหรอเออดี
เออ ตัวตัว
ผมชอบน้ำข้นนะ
เหมือนกันเลยน้ำข้น
เออ
อา
บางคน่น่ะเรียกว่าอะไรอะน้ำใสนะผมไม่ถูกใจเลยบางคนน้ำใสนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ผมชอบน้ำข้นนี่แหละเออ
อ๋อเหรอสั่งมาถูกใจ Peedae พอดีเลยนะ
ดี
โอเคเอากุ้งไปเลยสองตัว
โอ้ยขอบคุณครับซุปซุปซุป
มามา
น้ำซุปเยอะหน่อย ขอบคุณครับ
โอ้
ผมเมื่อก่อน มาที่ไทยครั้งแรก เพื่อนสั่งต้มยำกุ้งให้นะครับแต่ว่าตอนนั้นนะครั้งแรกกินไม่ได้จริงเรื่องครั้งที่สองกินได้ครั้งที่สามกินได้ก็ชอบแล้วเออ
ของเกาหลีก็คล้ายๆกันปะกิมจิอ่ะพริกกิมจิ
ไม่เหมือนกันแล้วบางคนนะ
เปรี้ยวๆเผ็ด
ทุกอ่านนะไม่ใส่ผักชีอะไรนะทุกคนบอกอย่างเนี้ยบางคนนะกินผักชีไม่ได้ก็มีเยอะ
ๆอ๋อไม่กลิ่นใช่ไหมแต่เกาหลีก็กินผักชีไม่ใช่เหรอ
เออ บางคนชอบก็กินแต่ว่าบางคนมันไม่กิน ร้านนี้ต้มยำกุ้งอร่อยเลยหวานนิดหนึ่งแต่ว่าอร่อยมากอืม
ผัดไข่วุ้นเส้นมะระ
เอ้ยอันนี้ไม่เคย
อร่อยอร่อย
อะไรอ่ะ ขมไหม ขมนิดนึงเออเหรอ
ไม่ค่อยขมเพื่อนบอกไม่ค่อยขม
เออเหรอกินดูสิ อร่อยมาก
อืม
ขมไหมไม่ขม
ไม่ขมเลยอืมเอาขม
เหรอ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคแต่โอเคกินได้รับได้
เออเหรอ อ๋อ อ๋อ
อร่อยเลยใช้ได้ อร่อยไหม
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยนะอืมอร่อยมาก มาล่าแบบนี้นะสุขภาพดีนะสำหรับท้องอ่ะผมเคยอ่านว่าคนที่ท้องเสียกินใช่ป่ะเออ
เก๋าราดสามพริกสามรส
ปลาเก๋าเหรอ
ปลาเก๋า
อ๋อปลาเก๋า
ดูดีอ่ะ
นะ
ทำให้หน่อยอืม
ดูดี ดูดีเหมือนไส้อะ
แรงมากหน้าเหมือน
อ่ะ <laughs> มานี่เลยโอ้
ขอบคุณค่ะ
กินอย่างนี้เลยนะ
เออเออเออ
เอาดูสิ
อืม
อร่อย
อืม
โอ้ ไม่ติดคอเหรอเป็นเนื้อเหรอ
หมูผัดกะปิดีกว่า
หมูผักกะปิอ๋ออันนี้กับ อันนี้กินด้วยกันอันนี้
เชิญค่ะ เดี๋ยวเอาแก้มปลาให้พี่ตะแก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใส่กินเลยใส่กินเลย
ทำไม
กินหน้ายกกระชับ <laughs> กินหน้ายกกระชับ
ด่าฉันหน้าเหี่ยว
นะ
ด่าฉันหน้าเหี่ยว
ไม่ไม่ล้อเล่นล้อเล่นกินเลยกินเลยอยู่เร็ว
ไม่เอาอิ่มแล้วนี่ไงแก้มปลาเนี่ย
แกมากินเลย
หวังดีนะเนี่ยนะให้เลยเนี่ยให้เลยเนี่ย
สกัดเทรา เนี่ยสกัดเทรานี่แหละสกัดเทราธรรมชาติแหละกิน
เออ
โอ
นี่เศษๆเนี่ยอ่ะเศษ
้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยน่าแข็งจริง กินตาด้วยดิ ตาสว่างอะ
ๆเฮ้ย อะไรอะ
<laughs> มันปลา ฟังก็อร่อย กินมาก เออแต่ไม่อะคนที่เยอะมากเลย เยอะ มาเร็วดีแล้วนะเรามาประมาณ5:30ตอนนี้ก็6:30ก็คนเยอะแล้ว
ร้านนี้คนจีน
เออ เออ
จีนเยอะ
เยอะเขารู้นะเนี่ยเออ
อู้เด็ดๆตะโกนด่ากัน
ด่าตอนนี้ทะเลาะกันแหละ คนจริง
ตะโกนเวลาเขาคุยเขาเผื่อทะเลาะเนาะหรือว่าอันนี้
แต่จริงๆเมื่อกี้ด่าจริงๆด่าเด็กไง
หรือทะเลาะเหรอ
ด่าเด็กจริงๆแต่ไม่ได้ตีนะแค่ด่าเฉยๆ
เป็นวิธีสอนลูกเขาละมั้ง
อาจจะแบบ
เออ คนไทยก็มีเวลาแบบอยู่ลูกบางคนเขาก็ไม่ไหวเขาก็ต้อง
โอ้ย มี ที่ไหนก็มีแหละเกาหลีก็มีที่ไหนก็มีแหละ
ดังๆมีทุกที่
เออ ใช่ ที่ไหนก็ไม่รู้ครับใส่มาชวนนั่ง อะไรอ่ะ ปลาเหรอ อะไรอ่ะที่นี่
โรงแรมอิสระ
อ๋อโรงแรมเหรอ
เดี๋ยวเราไปนั่งบาร์กัน
อ๋อเหรอโอเค โรงแรม โรงแรมที่นี่ก็น่ารักนะ เออดี โอ้โอ้โอ้สวยนะ
อืม
โอ้ บรรยากาศนี่ดีกว่าตึกสแตนดาร์ดนะเนี่ย
เงียบกว่า
ฮะ
ที่นี่เงียบกว่า
เออนี่ก็ดีนะ
ไปชอบ
เออเออเงียบดี
แต่จริงๆอ่ะ
สั่งออฟสั่งออฟ กินเครื่องดื่มแป๊บนึง เฮ้ยบรรยากาศดีนะ
โอ้ ฮะ เห็นปะเนี่ยลำโพงเห็นปะ
เออใช่ใช่ใช่เนี่ยนกนั่นแหละ ที่โรงแรมอะ
เราบอกแล้วยูบอกไม่ใช่เสียงเสียง
นก เฮ้ยนะ จ้ะโอ้
เครื่องดื่มอย่างเดียวนะคะ
เอาเบียร์หน่อย
เบียร์อะไรอ่ะ
ฮะ
เอาเบียร์อะไร
สิงก็ได้เลียวก็ได้ เมื่อกี้กินข้าวนะครับกินข้าวกินซีฟู้ดโกมักเสร็จแล้วก็มันอิ่มอยู่ ก็เลยคิดว่าจะไปตัวแรกผมว่าจะไปนวดเท้าไหม แล้วเขาบอกว่ามีที่ปาเนี่ยแนะนำมาใกล้ๆเองเลยมาแล้วบอกโอ้โหแบบ สบายเลยนะแล้วก็ที่เนี่ย ก็โอเคมันตอนนี้อิ่มอยู่ไง ก็
อะไรอิ่มอยู่ อิ่ม
อิ่มอิ่มยังไงก็เลยแบบเกาอีแบบเนี้ยโอเคอยู่
อ๋อ อ๋อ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 
เออ แล้วก็กินเบียร์เดี๋ยว พระอาทิตย์ตกแล้วตกไปแล้วนี่
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเหรอเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ไหนเนี่ย
วันนี้เมฆมันเยอะเมฆมันเยอะ
ฮะ พระอาทิตย์มันไม่เห็นไม่หรือจะไม่ใช่ฝั่งนี้หรือเปล่า
ฝั่งนู้นมั้งฝั่งนู้น
ก็ไม่เห็นแต่ว่า
ฝั่งเขาตะเกียบอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
อากาศดีอ่ะ
อากาศดีตอนนี้อากาศไม่ร้อนด้วย ดีนะ ไกด์ไซไกด์ huahin
ไม่เลยไม่ได้มานานมาก
เหรอถามเพื่อนเยอะถามเพื่อน
เออ ที่ใหม่ๆไม่แต่อันนี้แบบเคยมา
ถามเพื่อน
แต่กลัวเออไม่ได้มา
ก็ดีว่ามีถามเพื่อนก็มีก็ดีมีเพื่อนนะที่ไปได้
ก็ถามคนที่เขามาบ่อยๆโชคดีมีเพื่อนอยู่แถวนี้
ใช่ เออใช่
เออไม่ค่อยเที่ยวอ่ะเลยไม่รู้
อิ่ม เมื่อกี้อาหารนะอร่อยเดี๋ยวก็ที่นี่ก็
ทำแต่งานนะคะไม่ค่อยได้เที่ยวไม่เชื่อเข้าใจปะ
เออ เออ
ถูกต้องบินแบบไม่เห็นยี่ห้อนะคะดีแล้วดีแล้ว ไม่ต้องให้รู้ กินในกัน
ดีนะซีนีมาที่เนี่ยดีมากเลยนะ ไม่ได้มาทะเลนั่งแบบนี้มานานแล้วนะครับจริงๆ
ใช่ไม่ค่อยได้มา
healing อะ healing เรียกว่าอะไรอะชิลๆ healing
อืมปล่อยกายปล่อยใจชิลนี่ก็ไม่ได้
ดี อายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มันไม่ได้แบบทำอะไรมากมายแค่แบบ นั่งชิลๆก็ดีแล้วอ่ะ
นี่ก็ไม่ได้เที่ยวเลยทำแต่งานอ่ะวันๆอ่ะ
อะทำแต่งานเหรอ
โอ้
เออจริงช่วงนี้ทำงาน ขยันนะ อะ
ใช่ไหม <laughs> ปกติไม่ทำเหรอ
อะ ทำ เออ
<laughs>
ก็ให้รวยรวย เออ เลี้ยงเขาเยอะๆเออ
เอ้ย ตัวเองสิ
ฮะ
ต้องรวยรวยเลี้ยงข้าวเราเยอะๆไม่ใช่ให้เราเลี้ยง
ก็ดียังไงผมก็รวยก็จะก็รวยก็ดีนี่
รวยทั้งคู่
ถูกปะ ดีปะใช่ปะ
เออ
เออดี
Peedae ไปทำงานบาร์โฮสดิ
เหรอ
บาร์โฮสอ่ะ
บางคนเราแก่แล้วไม่หลับ
ไม่รับเหรอ
แก่แล้วเขาไม่หลับแล้ว
นี่เขาได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเลยบาร์โฮสอ่ะ
ไม่ทำงาน ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> อะไร
<laughs>
อะไรไม่ได้
เดี๋ยวต้องสมัครก่อนว่าจะเขาเอาไหม
ลองดูไม่แน่
เหรอไม่แน่นะ
ต้องมีแฟนคลับแน่เลย
เดี๋ยวซีแฟก ซีแฟกนี่ก่อนนะมีซีแฟกก่อนซีแฟก
อะไรนะ โอ้ซิกแพค
โอ้ ถ้าร้านหนึ่งก็อย่างนี้สวัสดีก็สวัสดีก็สวัสดีเยอะ
สวัสดีอย่างเดียวเลยฮะรัวๆสวัสดีรัวๆไป
น่ารักนะจำไว้ ฮะ
เอาไหมไหม
ไม่กินแป้งไม่กินแป้ง
White bread ไม่กินแป้งอ้าโอเค
เออ อาหารเช้าที่มีหลายๆอย่างนะ โอ้สลัดเหรอชีส เดือนละครั้งหนึ่งก็ไปต่างจังหวัด นอนโรงแรมดีๆนิดนึงก็ดีนะครับเดี๋ยววางแผนว่าจะ เดินหน้าไปไหนเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวด้วยว่ากาญจนบุรีแก่งกระจาน นครนายกหรือ ศรีราชา พัทยาระยองอะไรแล้วแต่ที่ใกล้ๆแถวกรุงเทพครับ เดี๋ยวค่อยๆไปแต่ละที่ ครับก็ธรรมดานี่โรงแรมเลย ที่นี่มันอร่อยมากก็เลยมาดู แต่ที่นี่มันเทคเอาอย่างเดียวนะครับไม่ได้แบบนั่งกิน และนี่ครับ นี่เลย โอ้โห
ไม่หวานน้อยอยู่แล้วหรือว่ามีใส่ไซรัปแล้ว ความหวานนะคะ โอเคงั้นเอา dirty coffee ที่หนึ่งค่ะ
กินอะไรไหมเลยวันนี้
น่ากินค่ะ
ฮะ
น่ากิน
สั่งอะไรบ้างอ่ะอะไร
Dirty กับอเมริกาโน่
ลองกินดูสิ เย่ เป็นยังไง ผู้เชี่ยวชาญกาแฟครับเป็นยังไงครับ
นมเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย
ฮะอร่อยมากเหรอ
นมเป็นเกล็ดอร่อย
ฮะ
อร่อยเออไม่มีน้ำตาลเลย คำนึงได้เกล็ดน้ำแข็งปะ กินเข้าไปเยอะๆกว่านี้หน่อยเอ้ยทำไมใหญ่ดิเออ
อร่อยนะ
ได้เกล็ดน้ำแข็งยังเออกินกินดิกินได้
เย็นเย็น ที่เหรอที่เออ
มันหวานไม่ได้จาก ไม่ได้ใส่หลักน่าจะมาจากนมเนี่ยแหละ
เออ อืมน้ำแข็งก้อนเดียวใช่ป่ะเล็กๆอันนึง
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
dirty อะค่ะเป็นสูตรกาแฟที่นมเย็นๆแล้วเวลาเขาสกัด
อืม อืม
ช็อตอะค่ะ
อืม
เขาจะให้ไอตัวกาแฟเนี่ยลอย ลอยอยู่บนนม
อืม
แล้วเวลาทานเนี่ยนมจะผ่านตัวกาแฟ
อ่ะ
เข้ามาในปาก
เออ
มันต้องให้แยกชั้นไว้นั่นแหละมันจะได้ความหวาน
อืม
ของตัวกาแฟของตัวนม
เออ
นี่เป็นสูตรของออสเตรเลีย
อ๋อ
แต่ว่า วิธีที่ คืออย่างนมออสเตรเลียนมเมืองนอกเนี่ย fat เขาเยอะ
เออ
ก็อาจจะเหมือนแบบ ความหนาแน่นของนมเนี้ยมันเยอะมันก็อาจจะหวานแล้วก็มันดี
อ่า อืม
แต่ว่ามันก็อยู่ที่นมมันขึ้นอยู่กับนมชัดๆเลยเออมันจะทำให้นมที่มันผ่านกาแฟอะ
เออ อืม
เพิ่มความหวานเข้าไปอีก แต่อันนี้น่ามีวิปครีมค่ะเพราะว่านมเมืองไทย มีไม่กี่เจ้าที่มี fat แต่ว่าพอมีอ่ะมันก็ยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ความมันเท่านี้หรอกมันก็ต้องผสมวิปครีมนิดนึง
อืม อืม
แต่บางเจ้าเนี่ยเขาทำแบบยอมรับว่าเคยไปกินบางที่คือกินไม่ได้นะ
อืม
คือผสมทั้งแบบ นมข้นหวานหรือแบบ
เออ
วิปครีมเยอะอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าหวานเลี่ยนมากกินไม่หมด
อืม อ่าใช่ใช่ใช่อืม
เนี่ยคือการกินแบบสไตล์ออสเตรเลีย
อืมลองอันนี้กินดูสิ
นี่อเมริกาโน่
อืม
ก็ คนอเมริกันก็ อเมริกาโน่ <laughs> หอมอ่ะ
เออ หอม
คือทรายเลือกทรายถามเขาทรายอยากได้ single origin ตัวที่ดื่มแล้วมันเป็นแบบ หอมขึ้น floral เลย
นะ
เขาก็แนะนำมา3ตัวพออ่านแล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ย น่าจะถูกจริต เอออร่อย
อ๋อ ผมไม่ชอบรสชาติแบบนี้
ใช่ชอบหอมไม่ได้กลิ่นหอมหรอ
ผมไม่ชอบหอมแต่ว่าไม่ชอบแบบ
ไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวใช่ไหมไม่ชอบกาแฟเปรี้ยว
เปรี้ยวนิด เปรี้ยวอะไร มันไม่เคยชอบ
ชอบกาแฟเปรี้ยว
อ๋อ
อร่อย ทานได้ทั้งวัน
โอเคก่อนไป
ตอนเราไปอีกที่หนึ่ง
ไปดูแปด
โชคดีมากวันนี้คนน้อยที่นี่ที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปดู
อ๋อ
อะไรนะเป็นคาเฟ่ริมหาดแล้วก็จะมีเป็ดอะไรเงี้ย
โอเคไปดูครับ
โอเคค่ะ
นี่กับที่เขา
ก็จะมีส้มเห็นปะส้มแล้วก็ความน้ำหอมมี citrus tropical fruit
เออเออ เออ เออ
แต่ตัวนี้หอมดีหอมจริง
คาเฟ่ชื่อนะโมเดิร์นอะไรนะ
อะไร Modern Beach ป่ะ
โมเดิร์นบีช โมเดิร์นมาถึงแล้วครับโมเดิร์นบีชเป็นคาเฟ่นะ ก็ข้างในมันก็มีคนมาเยอะนะคนเยอะอยู่ วันธรรมดาคนเยอะมาถ่ายรูป นี่แล้วก็ที่นู่นก็เมือง นี่ ลูกเป็ดนะ
หนู
อันนี้อะไรอ่ะบกอะไรอ่ะ
นกไก่ไก่ไก่เป็นไก่ไก่
ไม่ใช่ อ๋ออันนี้ไก่เหรออ๋อ
ไก่ค่ะไก่มีขน นิดนึง โอ้ลูก
เป็ดไก่เป็ดไก่เป็ดไก่ดูสิเขา มานะเขาเลี้ยงมาเลยเมื่อกี้ว่าสั่งอาหารนะก็30 บาท
มาแล้ว
นี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่เขาจะเลี้ยงมานี่เลย แค่นี้เป็ดน่ารักนี่นะ
เอาอาหารใส่ถุงไปเลยนะคะขอทานแป๊บนึง
อาหารแปลกดูดีนะ ปลาไงเยื่องปลาไง
อ๋อ ไหนขายโคโคนัทสิ ขายมะพร้าว
ไข่โคโคนัทนะครับลูกละ20 บาทนะครับที่ huahin ชามนะครับ
ถูกจังวะ
ฮะ
20 บาท
20 บาทแพงเหรอถูกเหรอ
ถูกมาก
59 บาทครับ
อ่าโอเคพอได้
เอาไปเลย